มาจ้าถึงแล้วนี่เลยร้าน Optic Square ที่กิ่งบอกสาขาเซ็นทรัลบางนา
ว้าว สุดยอด
เป็นไง
ใหญ่มาก
วันนี้พายุ่นมาตัดแว่นก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
ถูกใจ สวัสดีครับ
Ging Areeya ค่ะ
ผมยุ่น ภูษณุครับ
ใช่แล้ววันนี้พายุ่นมาตัดแว่นนะคะ มาเลือกชมแว่นที่ร้าน Optic Square สาขาเซ็นทรัลบางนา
ครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่เป็นคลังแสงของแว่น four nine ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นทุกคน
คลังแสงเลยเหรอ
ใช่
มันจะเยอะขนาดนั้นเลย
เยอะมาก
โหนี่พูดก็ตื่นเต้นแล้วนะอยากเข้าไปดูแล้วคุณเก่ง
ดูไหมดูไหม
ครับผม
ไปตามไปดูกันเลยค่ะ
มาตามมาเลยดีกว่า
พี่ต้อมสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะคุณกิ่ง
ผม
ค่ะ
วันนี้พาเพื่อนมาดูแว่น four nine เหรอคะ
ใช่แล้ววันนี้พาเพื่อนมาป้ายยาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สายตาสั้นมากเนี่ยค่ะ
โอ้ย
แบบนี้แค่นี้ก็มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
คุณผมไม่ได้ตาบอด <laughs> ไม่ได้ตาบอดขนาดนั้น
ไม่ต้องป้ายยาหรอกค่ะของดี
โอ้คลังแสงจริงเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยมีเยอะมากเลย ใช่ค่ะมีในใจมาหรือยังคะ
มีแล้วครับแต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่มีแว่นเท่ๆเยอะเลย
มีเยอะเลยค่ะ
พี่แนะนำให้ผมหน่อยที่ผมใส่แล้วผมเท่
เชิญด้านนี้เลย
ได้เลยครับ
ขอแว่น
มีให้เลือกเยอะเลย
โอ้โ
เท่
ค่ะ
หเยอะ
ที่สุด
เท่ที่สุดเลยค่ะ
จริง
นี่ค่ะคลังแสงของแว่นตาโฟนายที่
ๆว้าว
อื
มี
ม
เยอะจริงๆนะครับเนี่ย
ชอบไหมคะเยอะมากเลย
ชอบจนเลือกไม่ถูกเลย <laughs> เยอะมาก
อืม
ผมว่านะ อันที่ดีที่สุดมันต้องตั้งตรงนี้
อ่ะ
พรีเมียม
<laughs> ถูกต้องเลย
เอานี้เลยแล้วกัน
ถูกต้องเลยค่ะใหม่ล่าสุดค่ะนี้
ลองดูเลยลองได้
ลองได้เลยนะฮะ
ลองได้เลยค่ะ
เลย
โอ้โหเป็นไงฮะ
โอ้ยได้
เฮ้ยได้นะ
ใส่แล้วผมรู้สึกผมเท่ด้วยนะ
<laughs> แน่นอนแน่นอนค่ะ
ไม่ ตัว
หนักไหมหนักไหม
ไม่หนัก
รู้ไหมว่าทำไมไม่หนัก
ทำไมครับ
มันเป็นวัสดุไทเทเนียม
ผลิตจากประเทศญี่ปุ่
ใช่แล้วแบรนด์
โอ้โหที่ญี่ปุ่น
นใช่
ชั้นนำจากญี่ปุ่น
เลยเหรอ
เป็นแบรนด์ที่วัยรุ่นถามหากันเยอะมาก
แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือเยอะที่สุด
เยอะที่สุด
ขอยังเลือกบ้างได้ไหมอยากดูอ่ะอุ้ยของผู้หญิงก็เยอะแบบมินิมอลก็มี
เอาเลยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมชอบสีนี้น่ารัก ดูสิดูสิ ได้ไหม
เฮ้ย
นี่ได้ได้
ได้อยู่ไหม อุ้ยแล้วคือทำไมมันง้างได้ขนาดเนี้ย
แว่นตัวเนี้ยเขาจะเน้นแบบรู้สึกผ่อนคลายอ่ะเวลาเราสวมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือสบายใช่
ใช่ค่ะเขาจะออกแบบพิเศษ
ไม่หักใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ไม่ค่ะมันยืดหยุ่น
อ๋อมันยืดอยู่แล้ว
ให้เข้ากับสรีระของแต่ละคนด้วย
เบา
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เข้าคุณนะครับเนี่ย
ใช่ไหมหนูรู้สึกว่าหนูชอบอันนี้
อันนี้สวยอันนี้สวย
ใช่ใช่ค่ะ
สวยเออ อุ้ยพี่ต้อมคะหนูได้ยินมาว่าร้าน
สีสวย
Optic Square เนี่ยที่เนี่ยได้รับมาตรฐานสากลใช่ไหมคะ ISO 9001 ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะที่นี่แบบเป็นมาตรฐาน
โอ้โห
100%เลยค่ะใช่
ที่นี่ที่เดียวสาขาเซ็นทรัลบางนาโอ้ my
ใช่ค่ะ
สบายใจได้ในการตัดแว่นที่นี่เลย
god
โอ้
ใช่แล้วอยากรู้ค่าสายตาแล้วอะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองวัดสายตากันเลยไหมคะ
ผมโอเคแล้ว
โอเคไปค่ะหนูเลือกอันนี้
ไปเลยดีกว่าครับผมได้แว่น
โอเค
ไป
แล้ว
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะ ถูกใจหรือยัง
ถูกใจมากครับผมเลือกแว่นที่ถูกใจผมละ
วันนี้กิ่งกับยุ่นมาทั้งทีอยากรู้ว่าทาง 49 แล้วก็ Optic Square มีโปรโมชั่นอะไรให้กิ่งกับยุ่นแล้วก็ทางบ้านบ้างคะ
โอ้ยมีสิคะสี่ต่อเลยนะคะ
สี่ต่อเลย
อย่างแรกถ้าซื้อแว่นโฟนายวันนี้ลดไปเลยค่ะ
คะ
10% ค่ะ
ลด
ซื้ออะไรก็ได้นะครั่บลด
ใช
10%
10% ไปเลย
ต่อที่ 2
ใช่ ต่อที่สองคือซื้อเลนส์ไปด้วยวันนี้ลดสูงสุด 50% เฉพาะเดือนกันยานี้เท่านั้นนะคะ
50% ก็คือ เฉพาะเดือนกันยายนนี้คือ
ใช่
ซื้อแว่นพร้อมเลนส์
ซื้อแว่นแล้วก็ตัดเลนส์ลดไปเลย 50%
ใช่ ใช่
50% นะครับ
เฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้นทุกคนโอ้ค่ะ
ใช่ อย่างที่สามนี่เลยค่ะมี gift set ของโฟนายพร้อมบัตรสตาร์บัค
อุ้ย gift set
ให้
Oh my
ละ
ฟรีๆ
god โอ
หนึ่งอันเลยนี่เลยค่ะ
้โอเค อย่างที่สี่อันนี้อะไร
อย่างที่สี่อันนี้พิเศษสุดเลยนะคะถ้า
ค่ะ
ครับ
ซื้อครบ 40,000 บาทขึ้นไป
อ่า
จะได้รับกล่องใส่แว่นแบบพรีเมียมเป็นแบบนี้เลยเป็น limited เฉพาะ
เป็น limited ด้วย ใช่แล้ว
Optic Square เท่านั้นนะคะ
สวยมาก
สวยมาก Oh my god วันนี้ยุ่นได้หมดเลยไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ ได้ครบทุกอย่างเลย
วันนี้ยุ่นได้ครบหมดเลยทุกอย่าง Oh my god ตายแล้วงั้นกิ่ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ขออย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ระหว่างรอผมตัดแว่นใช่ไหม
ระหว่างรอเลนส์แว่นเสร็จ
อ่า
เดี๋ยวไปซื้อน้ำมาให้
โอเค ถือว่าเขาพาผมมาตัดอืม
ใช่แล้ว แล้วก็ฝากย้ำด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ทั้ง 4 ต่อแบบนี้นะคะ อย่าลืมมาช็อปกันนะคะที่ Optic Square สาขาเซ็นทรัลบางนาค่ะ